โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมที่ชื่อว่า เกมอะไรวะ Survival Overnight in a Mega Store นะครับ ซึ่ง ก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน แต่ก็จะมาลองเล่นดูนะครับผม ก็มาลองเล่นกันเลยดีกว่า มา โอ้อันนี้เหมือนจะให้ซื้อของนะ แต่ตอนนี้เราไม่มี เฮ้ยอะไรเก่าๆเฮ้ยมีเก่าๆเลยวะ อ๋อ ผักอะไร ผัก เดี๋ยวเราเข้าไปในร้าน ไม่ใช่เราเข้าไปในร้านนะ แบบ เรียบร้อย คือต้องหาต้องเอาชุดรอดสินะ นี่คืออะไร นั่งได้ไหมเกมนี้ไม่นั่งไม่ได้ แล้วนี่คืออะไร มันจะเก็บได้เก็บเลยอะไรไม่รู้ โอ้ยการแช่แข็งเวลาแพ้ไปแล้วด้วย เอาไว้ช่างมันก่อนเดี๋ยว สำรวจก่อนละกันนะตอนนี้ไหนๆ เวลาก็ถูกหยุดไว้ เพราะว่าเราสร้างที่พักไว้แถวๆนี้ด้วยเนี่ย เราสร้างที่พักไว้แถวนี้ เดี๋ยวเราขอหาวิธีมุดก่อนอ๋อเนี่ยได้แล้ว นี่ไงที่พักผมขอไปหาไม้เพิ่มก่อนดีกว่า ชูเพียบเลยคิดว่าอาจจะจำเป็นในการใช้งาน เอามาเอาไว้ โอ้ดูสิ นี่ไง มี HP ด้วย มันต้อง HP ด้วย แต่ว่ามันพังได้เหรอ ได้ ไม่จะอยู่ด้วยนะจะตายแต่คืนแรกเลยก็ได้ ผมจะมีทางเข้าไว้ตรงนี้นะผมจะต้องหามาปิดไว้เนี่ย ทางเข้าจะเป็นทางเข้าที่แบบมีแค่คนที่เข้าได้เท่านั้นนะถ้าเป็นฝั่งไอ้พวกนั้นน่าจะเข้าไม่ได้คงกระโดดไม่ได้หรอกมั้งไอ้พวกเนี้ยนี่ก่อนเดี๋ยวไปหาอาหารมาตุนๆไว้ดีกว่า เอ๊ะหาอาหารมาตุนๆไว้ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยโอ้ มีกระสุนปืน โอ้ต้องมีปืนดิงั้นอะ คืออะไรวะนี่ไงปืน ลูกซองมัน ในปกกับไอ้นี่มันไม่เหมือนกันวะ เก็บไว้ตัวน่าจะได้ยิงน่าจะเกิดการปะทะ จริงอะ เฮ้ยต้องทิ้งสักอย่างว่ะปืนนี้วันเดียวพอละ เดี๋ยววะ ไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยๆย้ายกันนะตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน ไปดีกว่า บ้านดีกว่าลืมแล้วเนี่ย ต้องหาอะไรมาปิดด้วยนะแบบตอนดึกๆตอนดึกๆหาอะไรมาปิด ตอนดึกๆหาอะไรมาปิดไม่ด้วย นี่ไงโหบ้านโคตรแสนสุข ถ้ามันจะพังเข้ามาก็ยิงแม่งเลย ปืนมี โอเคอาหารมี เนี่ย เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปด้วยดีกว่าเอาอันนี้ไปปิดนะ เพราะแบบเราคิดว่าน้ำมันน่าจะฉลาดอยู่น่าจะโดดเข้ามาได้นะไอ้พวกนั้น เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยดาบคาตานะ อุ้ย ปานลมก็เสียแล้วเนี่ย ทำไมดาบมันขาดจังวะ ผมจะใช้เวลานี้แหละ แอบ ในการแอบ โอเคผมจะแอบอยู่ในนี้แหละมา มืดแล้วถ้ามันมาผมก็ปืนพร้อมยิง ว้าวมืดแล้วครับตอนนี้ นี่ก็มืดแล้วนะ มืดละ ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง ไม่ ไปออกไป ไป เฮ้ยมันทำลายมันทำลาย มันทำลายมันทำลาย เชี่ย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 ไปพังแล้วทุกคน โอ้โหช้าพอดีไอ้ชีนี่ มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมโอ้โหไม่ทำ damage ด้วย ว้าพังเลย ไปพกไม้มาอันหนึ่ง แย่จริง กินก่อนแล้วกันนี่คือตู้อะไรอะ ตู้สุ่มใช้6โทเค็นซึ่งไม่มีสักโทเค็นเลย ไม่รู้จะเอาโทเค็นมายังไงด้วย มาคาบกระเป๋าได้โดยใช้แผ่นไม้เหรอ
What?
แล้วมีแผ่นไม้อันหนึ่งนะ ในตัวมีอันหนึ่งตอนนี้ เก็บไว้เอาไว้ตรงนี้ก่อน ไม่รู้ผมจะรอดถึงคืนไหนนะ มีอาวุธที่มันชำแหละดีกว่านี้หรอวะ คาตานะเนี่ยนะเอาคาตานะมาชำแหละ ไม่ดูวะ อะไรอ่ะ กินเลยแล้วกันนะ มาเบอร์เกอร์กินเลย แล้วก็ปืนผมไปเก็บปืนก่อน โอ้ย หาแล้วทุกคน วันนี้เราเจอของจริง เราจะเจอ เอางานย้ายเอามาให้หมดเลย ย้ายขึ้นข้างบนอุ้ยจะมืดแล้วชิบหายแล้ว เพื่อนไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน ตายแล้วทุกคน วันนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้ายที่ผมมีชีวิตรอด เพราะงั้นเนี่ยผมอาจจะต้องอยู่ข้างล่างก่อน อาจจะต้องอยู่ข้างล่างก่อนตอนเนี้ย คืน ปึ๊บโอเคต้องอยู่ในนี้ก่อนนะ มีปืนอยู่ไม่เป็นไร อันนี้จะพังแล้วดิชิบหายแล้วไง ยิงก็ไม่ได้ยิงก็พังเลย กูตีมันกูก็ทำลายไอ้นี่ไปด้วย นี่เท่าไหร่เลือดโอ้ยนี่ก็จะพัง ตายแล้วทุกคน ไม่เป็นไรถ้าไม่ไหวก็วิ่งเลย ไม่ไหวก็วิ่งอย่างเดียว หรือว่าจะต้องรอให้มันตีตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ต้องอึดอยู่ เงียบปังอะเงียบมากเลยทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้ยเนี่ยมันตีไปตีไปตรงนี้ตีได้ ตรงนี้ค่อนข้างอึดเลยดูดิ เริ่มยังเหงื่อเยอะอยู่ ตีไปตีไป เฮ้ย ตีกูทะลุกำแพงไอ้เหี้ย นี่ไงยิงแม่งเลยนี่ไง นี่ไง นี่ไง โดนกู เหี้ยแม่งตีกูทะลุกำแพงโอ้โห บ้าไอ้เหี้ยรถติดกูยิงมันเริ่มไม่ลดเลย บ้าไปแล้ว ถ้าเราอยู่ข้างบนคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะ ตรงนี้ก็ไว้ข้างบนด้วย อยู่ด้วยเฮียตัวกู เรื่องห่วงมีอาหารอยู่นี่น้องไก่ยักษ์ ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ข้างล่างนะ เองมันนั่งไม่ได้ด้วย เอาตรงนี้ ใช่ไหม แล้วส่วนตัวนี้เดี๋ยวหาอะไรมาปิด กล่องนี้แหละกล่องมาปิดคิดว่าข้างบนเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่าเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนยังไม่หาของก่อน ต้องกลับมาเพิ่ม เลย นี่ผ้าแจ๋ว มีห้องอะไรด้วยอะ เปิดได้ด้วยอะเฮ้ยไม่ได้ ต้องการไอเทม จะมืดแล้วนะตอนเนี้ย จะอิดแม่ง น้อยมากเลย100เดียวเองอะ เออจะมืดแล้วนะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่มันรีของนะ พวกนั้นมันน่าจะ restock เพราะมันบอกว่าทุกๆ3 วัน อาบน้ำ100เดียวเอง ลูกซองค่อนข้างเบาเลยอะยิงกับพวกนั้นอะ เฮ้ยอะไรอะ นี่ไง สีเขียว ใช่ไหมเออที่มันบอกอะ โอ้ โห อ่านไม่ต้องอ่านเฮ้ย ไม่ใช่ระดับอันตรา มาแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยโอเค รอดนะมันมาแล้วนี่ไง มาดิวะ เออตาย ได้ดอกกระสุนด้วย เดี๋ยวจัดจะดอกกระสุนด้วยอ่ะ ห้ามไม่ได้ดอกกระสุนด้วยอุ้ย ดูเนี่ย drop บ้างไม่ drop บ้างไหม ติดรู้ได้ไงวะ อันนี้วางไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้แบบค่อนข้างสว่าง โอเคได้มา2 อันละ ภาวนาให้มันไปนะ กระสุนก็จะหมด โอเคเหมือนมันจะไม่มานะ แต่แม่งตีกูโดนได้ไงก็ไม่รู้อะ คิดว่าผมอาจจะต้องปิดทางขึ้นนะ อาจจะต้องหาอะไรมาปิดทางขึ้นตรงนู้นน่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาปิดนะ เอาอันนี้ เราจะต้องปิดทางขึ้นตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นได้ใช่ไหมล่ะ เราจะต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้หน่อย ตอนนี้จะบอกว่าเอาอันนี้ไปเฮ้ยมันเป็นพนักงานใหม่เหรอ เนี่ย นี่สีเขียว หนึ่งได้แล้ว ตัวที่เรายิงหรือสักตัวหนึ่งแน่ๆเลยวะที่มันมาบ้านเรา เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเอาหน่อยสิที่ว่า ตอนแล้วกันกระสุนจะหมดละ ได้ครับกระเป๋าแล้วนะทุกคน นี่แหละคือของที่ต้องการ เมื่อเราได้เยอะเลยกระเป๋าเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อยได้กระเป๋าแล้ว ใส่เลยเอานี่ไง แจ๋วดีเงี้ยมันก็เอาไปใส่เลย นี่กระสุนแล้ววะ AR ammo อะไรไม่รู้เก็บมาก่อนส่วนพวกนี้ก็เก็บได้นะแบบ ไม่เปลือง เก็บของ นี่เอาถือมา เดี๋ยววางไว้ก่อน วางไว้นี่ก่อน ตอนกลางคืนค่อยปิด ถ้าปิดน่าจะขึ้นไม่ได้อะไรพวกนี้ มาทุกคน โอ้ข้างหน้าก็มี ไม่เห็นนะ เฮ้ยตัวอะไรอะไรอ่ะ โอ้ตก ที่บ้านทุกคนผมไม่มีเวลาผมจะ ตาย ว้า โอ้ วางไม่ได้ ปึ๊บ โอ้ยเชี่ยเลยเนี่ยแมงสาบ แมงสาบบ้า เชี่ยเกือบตายเกือบตาย โอ้ยเชี่ย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเข้าห้องนั้น คิดว่าผีน่าจะเปิดประตูไม่เป็น ทำอะไรโอ้เปิดประตูเป็น โอ้ยบ้า เอาหมดแล้วทุกคนแอบไปนี่ก่อน แอบนี่ก่อนแอบนี่ก่อน แอบไป มันไม่มีเป็นเดทหรอวะ โอ้ต้องคราฟนี่ไงคราฟได้พอดีเลย คราฟก่อน เดี๋ยวตาย งั้นตอนนี้ก็เอาไปก่อนแล้วนะ อย่างอื่นผมไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อันนี้คืออะไรอะ ไม้ม็อบ เอาไม่คิดว่าจะลงได้เนี่ยเอาตายเลย ก็คือเอาเป็นว่าผม ตายนะครับผมก็จริงๆอ่ะเกมผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเอาชีวิตรอดไปถึงกี่วันนะแต่ก็ได้แค่นี้แหละเพราะว่า คือแบบมันก็เกินเวลาแล้วนะครับผมอัดมาแบบเกือบจะ20 นาทีแล้วแต่ถ้าตัดผมไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ซึ่งแบบ นานมากนะครับผมเล่น4 วัน ซึ่งจริงๆอ่ะมันควรเป็นวันที่5แต่ผมตกตายผมไม่คิดว่ามันจะตกได้ไงไม่จะทำมาตกทำที่อะไรก็ไม่รู้แต่ก็ไม่เป็นไร ก็จบกันไปแล้วนะครับคลิปนี้ชอบไหมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่าอยากให้ผมเล่นแบบอะไร เจอกันครับ
I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know.